สวัสดีครับคนเกิดปีวอก วอกก็คือลิง ลิงเดือนสิงหานี้ สิ่งที่ต้องระวังเลยลิงต้องระวังตัว ระวังตัว ในการกระทำแล้วก็การใช้จ่าย นะให้ระวังนะครับ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยจ้องจับผิดเล่นงานท่าน นะชาววอกนะครับระวังตัวการเงินดีครับ คนเกิดปีวอกเดือนสิงหาคมนี้การเงินดี แต่ก็ไอ้เรื่องที่ท่านไปทำมาหากินที่จะกอบโกยผลประโยชน์ท่านก็อาจจะมีเรื่องมีเหตุทำให้ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นครับ วอกทั้งหลายลิงทั้งหลายเดือนนี้นะ โครงการเป้าหมายจะหาเงินหาทรัพย์สมบัติที่ไหนท่านจะประสบความสำเร็จ แต่ท่านต้องระวังตัวนะเมื่อได้เงินได้ลาภได้ทรัพย์มาแล้วท่านต้องระวัง ถ้าหากได้มาด้วยความสุจริตถูกต้อง ท่านก็รอดตัวโชคดีไปแต่ถ้าได้มาด้วยการ ไม่เอื้ออำนวยผลประโยชน์ <laughs> นะ บางทีเรา ลุงก็พูด ไม่ค่อย ถูกสำนวนกับเขาเหมือนกันแหละเกรงใจนะครับพูดไป ก็จะพูดว่าถ้าหากไปโกงเขามามันก็ไม่ดีใช่ไหม ก็เอาให้มันถูกกันลองของทำถูกต้องตามกฎหมาย นะครับท่านจะดีขึ้น คนเกิดปีวอกเดือนนี้สิงหาคมนี้เหมาะเลยนะครับถ้าท่านคิดจะเดินทางไปหากินต่างถิ่นต่างแดนไกลไปต่างประเทศอะไรท่านก็ไปเถอะ นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องรายได้ผลประโยชน์ท่านก็อาจจะมีความทุกข์ใจ นะครับ เกิดอะไรขึ้น <laughs> อยู่ๆเอา ไฟขึ้นไปหน่อย คนเกิดปีวอกครับเดือนนี้ นะ การเงินดีมีเงินเดินทางจะเดินทางไปหาเงินก็ดีได้โชคได้ลาภไอ้โชคลาภเนี่ยไม่ดีอะนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีวอกเดือนนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภน้อยๆเบาๆหน่อย นะครับความรู้ของท่านที่มีอยู่จะสร้างความสำเร็จในชะตาชีวิตของท่านโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะท่านบริหารเงินด้วยสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณของท่านจะได้ดิบได้ดีลูกน้องบริวารดีเดือนนี้นะครับลูกน้องเชื่อฟังแต่ท่านระวังไว้มันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจ้องจับผิดท่านอยู่ นะคอยจ้องจับผิดท่านอยู่หากท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือชาวบ้านประชาชนธรรมดาท่านก็ระมัดระวังไว้อย่าไปมีเรื่องกับคนที่อายุมากกว่าเราหรือคนที่เขามีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าเรา นะครับชาววอกระวัง นะ อีกมุมมองหนึ่ง นะครับคนเกิดปีวอกนะครับมุมมองนี้ฟังไว้เลยว่า หากแม้มีญาติผู้ใหญ่มีพี่น้องมีเพื่อนบ้าน นะอาวุโส นะครับหรือจะเป็นหัวหน้าเจ้านายของเราก็แล้วแต่ <coughs> หากแม้นว่าเขามีเรื่องทุกข์ใจเดือดร้อน นะครับนะเราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะต้องปล่อยเขาไป อย่าทำเป็นใจดีนะเป็นพ่อพระแม่พระโอ้ยขอโอบอุ้มดูแลทั้งที่ตัวเราก็แย่อยู่แล้วนะก็จะพากันแย่กันไปใหญ่เลยนะครับนะ เนี่ยระวังให้มากครับนะเดือนนี้คุณคนเกิดปีวอกนะ คุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามนะลงน้อยๆ อย่าลงทิ้งตูมตามแบบใหญ่โตมโหฬารหรูหราหมาเห่าเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าเดือนนี้ผลประโยชน์ผลประกอบการมันจะได้ไม่เยอะเท่าที่ท่านต้องการ นะครับ ผลประกอบการนะแต่ธุรกิจเก่างานเก่าที่ท่านทำอยู่นะอาจจะได้เงินดีรายได้ดีเข้ามานะครับนะแล้วก็เดือนนี้การเสี่ยงโชคลาภการพนันขันต่ออะไรต่างๆ ก็ไม่เหมาะ นะไม่เหมาะที่จะไปเล่นไปทำเยอะๆไม่เหมาะเอาแค่หอมปากหอมคอนะครับนะเอาแค่อย่าถึงขนาดขมคอเลยนะ <laughs> ระวังนะครับเล่นดีๆ สุดท้ายนี้เลยลุงขอเตือนเลยโอ้ยังถึงได้แค่5 นาทีเองสุดท้ายแล้วเหรอ <laughs> ไปต่อ เดือนนี้นะครับคนเกิดปีวอกท่านต้องระมัดระวังตัวให้มากจากการกระทำของท่านเองความคิดการอ่านการลงมือการปฏิบัติการพูดการจาของท่านท่านต้องระวังนะ ระวังให้มากเลยนะครับนะเพราะมันมีลุงบอกไว้เลยถ้าท่านทำงานเป็นลูกน้องคนท่านทำงาน รับราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนคือเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยท่านจะทำงานอะไรก็ตามที่ท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนท่านระวังครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจ้องจับผิดท่านอยู่ คอยจ้องจับผิดท่านอยู่นะครับ อีกมุมมองหนึ่งตรงกันข้ามกันเลยก็ได้ท่านอย่าไป แอบไปจะไปดูอย่าไปไขปริศนาหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวจะโดนจับได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ มองกันไปมองกันมาก็เรียกว่าคนเกิดปีวอกระวังตัวกันแล้วกัน นะถ้าทำอะไรไม่ดีก็โดนสอย นะครับและตัวท่านเองก็พยายามอย่าไปสืบเสาะ หาความรู้อย่าทำเป็นนักสืบ นะอย่าทำตัวเป็นนักสืบเดี๋ยวถูกจับได้นะถูกจับได้ นะครับในเรื่องความรักคนเกิดปีวอกเดือนนี้ถ้าใครมีคนมาจีบมาชอบ <laughs> มีคนมาจีบมาชอบเอาไงดีลุง <laughs> อย่าไปเอามันเลยนะครับอยู่เป็นโสดไปดีกว่าคนเกิดปีวอกนะเดือนนี้นะครับแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็แล้วกันไปอย่าอยู่กันต่อไปมีความสุขสดชื่นหรรษาไปนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นโสดเป็นม่าย ครับเดือนนี้ มันอย่าไปนะครับใครมาจีบใครมาชอบก็ พากันไปกินข้าวได้พาไปเที่ยวไปอะไรไปได้หมดแต่อย่าไปตกลงเป็นผัวเป็นเมียอยู่กินกันตลอดชีวิตอย่าไปตกลงกัน นะจะไปที่ไหนก็ได้คือ ความสัมพันธ์เชื่อมมิตรไมตรีนะแต่ไม่ผูกพัน เข้าใจไหม <laughs> พาไปเที่ยวไป จะไหนไปไหนไปจะไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีกันแล้วแต่แล้วนะ จะผจญภัยไปทะเลทรายก็ไปนะ แต่ไม่ผูกพันแต่ถ้าผูกพันเมื่อไหร่นะ ไม่ดีครับนะเดือนนี้นะเดือนนี้นะ เดือนหน้าว่ากันใหม่เพราะฉะนั้นปล่อยให้นางกับเธอเสียใจไปก่อนนะครับ คิดจะ ลงอะไรร่วมหอลงเดือนนี้ก็อย่าพึ่งถ้าพึ่งจีบกันนะแต่ถ้าแบบลงกันไปแล้วก็ไปพากันไปนะจะไปโผล่ที่ไหนก็ไป แต่ถ้ายังนะ ถ้าเพิ่งจะคั่วเพิ่งจะคุยเพิ่งจะจีบกันนะยังไม่เคย ไปไหนยังไม่เคยสัมผัสต้องเนื้ออะไรกันก็อย่าพึ่งห้ามใจไว้ก่อนเดือนนี้ นะเดือนนี้สร้างบุญสร้างบารมีไว้ครับ นะ ระวังนะถ้าท่านทำอะไรผีผามลงไปผู้หลักผู้ใหญ่เขาจับได้นะไอ้แบบแหมแกล้งหยอกเล่นๆรักเล่นๆเขาจับเป็นผัวถาวรเลยนะยกไอ้วอกนะ <laughs> ระวังให้ดีนะผู้หญิงมันจ้องจับอยู่แล้วนะอย่าไปยุ่งนะครับลุงขอเตือนนะครับคนเกิดปีวอกที่เป็นผู้ชายระวังนะครับผู้หญิงจ้องจับเป็นสามีเป็นผัวถาวรเลยนะดิ้นไม่หลุดเลยนะบอกให้ แหมกะจะเอาเล่นๆหยอกเล่นๆพาไปกินไปเที่ยวไปนอนเล่นๆโอ้โหพ่อแม่เขาเอาจริงนะครับนะเอาสรุปรวมความคนเกิดปีวอกระวังเรื่องที่จะเกิดขึ้นก็จะทุกข์ใจเกี่ยวกับผลประโยชน์ผลประกอบการเดือนนี้ไปปล่อยปลาครับ ไปปล่อยปลาเสริมอำนาจเสริมบุญวาสนาบารมีแล้วจะดีขึ้น แล้วก็ระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่จะจับผิดเราได้จะมีเรื่อง นะขอให้โชคดีครับการเงินมาดีสบายใจแต่ผลประโยชน์ <laughs> เสี่ยงโชคลาภไม่ค่อยดีแล้วก็เรื่องความรัก นะระวังไว้อยู่เป็นโสดก็โสดไปนะคนเกิดปีวอกขอให้โชคดีครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะ เดือนนี้ ตั้งเป้าไว้เลยจะหาเงินที่ไหนทำอะไรที่ไหนอะตั้งเป้าไว้เลยการเงินนะมันมาได้แต่ไอ้เรื่องผลประโยชน์ ผลกำไรท่านจะไปค้าไปขายอะไรท่านไม่ต้องไปหวังมันถ้าท่านหวังนะท่านไม่ได้อย่างที่ท่านหวังเลยนะแต่ถ้าท่านไม่หวังท่านอาจจะได้ดี นะจะไปทุกข์ใจกับไอ้เรื่องลาภ ไอ้เรื่องลาภเรื่องเปอร์เซ็นต์ค้าที่ขายทางหรือจะเป็นนายหน้าเป็นเซลล์ขายรถขายเรือขายบ้านขายอะไรแล้วแต่อย่าไปทุกข์ใจกับมันไอ้เรื่องผลประโยชน์ เพราะว่ายังไงมันก็จะมีเรื่องทำให้ท่านทุกข์ใจแน่เดือนนี้แต่ถ้าท่านทำตัวดีๆนะครับอยู่ในศีลกินในธรรมท่านอาจจะทะลุเป้าหมายก็ได้ เป้าหมายโครงการโควต้าที่เขากำหนดไว้ นะจำไว้นะอย่าหวังมากถ้าหวังเดี๋ยวทุกข์ใจเลยล่ะนะครับถ้าไม่หวังนะทำไปเรื่อยๆสวดมนต์ถือศีลภาวนาไปปล่อยปลาครับคนเกิดปีวอกใครที่ หาเงินแบบกินเปอร์เซ็นต์น่ะก็เหมือนเป็นลาภเป็นโชคเป็นลาภนะที่กินในหน้าค้าเปอร์เซ็นต์นะจะขายรถขายเรือขายบ้านนะอยู่ในโชว์รูมอยู่ในบูธขายของต่างๆเนี่ยที่จะต้องกินเปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอมมิชชั่นนะไปปล่อยปลาครับเดือนนี้ขอให้โชคดีครับทุกคนครับชาววอก